โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการบึดบึดบึดแจงลิ้นพันนะครับรายการผู้ไฟเวอร์นะครับช่องผู้ไฟเวอร์นั่นแหละนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวตัวละคร นี่เรนโงคุพี่โดนัทของเรานะครับผม ก็ชอบนะผมชอบตัวละครนี้นะครับเท่ดีนะครับเท่ดี ก็เป็นไฟๆนะอันนี้คือ EVO แล้วนะครับผมเลเวล50นะครับแล้วก็ stat ตามนี้ครับเป็นA แล้วก็ Z บวก Z บวกนะครับซึ่ง stat ของ damage เนี่ยมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ ยังเอามารีวิวได้ก็ถือว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับส่วน buff มันเนี่ยเป็น buff ฟ้าผ่านะก็คือตีไวขึ้น ก็ ผมเป็นคนที่โชคร้ายเกี่ยวกับการ reroll มากๆ ก็เลยไม่ได้เลยนอกจากเดดไออย่างเดียวนะอย่างอื่นก็ยังไม่ได้ตัวอะไรดีๆเลย ก็ มารีวิวแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นประมาณนี้นะ นี่ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ มี <laughs> ตรงกลางด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยนะครับในโหมด Infinity เนาะเดี๋ยวเอา ตัวละคร อันนี้ไปด้วยนะครับไปกันข้างหลังเนาะแล้วก็เดี๋ยว มันจะได้ ไวๆหน่อยเอาตัวเงินไป2ตัวนะครับโอเคไปกันเลย ไปรีวิวกัน โหมด Infinity นะครับจะได้ง่ายๆนะครับ บาย โอเคก็คลิปที่ผ่านมาใช่ไหมมันแบบว่า คืออะไรนะมันติดตัวละครผมใช่ไหม มันติดตัวละครผม ไม่ใช่ตัวละครติดไอชื่อ Steam ไอ wallet ผม ก็เลย ตอนนี้ผมไม่เอาขึ้นแล้วนะขอโทษขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะที่ กี่ตัวนะ รีวิว5ตัว6ตัวป่ะแม่งติดหมดเลยปิด damage หมดเลยก็โอเค แย่เลยนะ <laughs> วงก็ค่อนข้างกว้างนะ เอาไว้สักอย่างนี้ไหมจะได้ perfect อ่ะเพราะเดี๋ยวข้างหลังมีซอนยินโอกันอยู่ วางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับผมนี่1กับ3เนาะวางได้3ตัว ผมเปิดโหมดรายละเอียดต่ำไว้นะแล้วก็ปิดเอฟเฟกต์ไว้อ่ะเผื่อคนจะไม่ คนน่าจะไม่เห็นเมื่อกี้โทษที ค่อยๆไปครับผม เราดูคลิปกันอย่าง slow life นะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ลง detail ลงรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับ เรา รีวิวแค่ว่า damage มันเท่าไหน skill มันเป็น skill ยังไงบ้าง เปลี่ยนตอน อัปเกรดที่เท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ติดตัวของมันก็ประมาณนี้แหละครับ ก็คือ Attack เนี่ย burn damage 30% นะ ก็น่าจะเป็น burn ไฟติด burn ไฟ ส่วนอันนี้อะไรก็ไม่รู้ก็ลองอ่านดูนะครับ เพราะว่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เราเล่นเกมเพื่อความสนุกนะอย่าเครียดนะ เวลาพี่มารีวิวอะไรก็ ให้ดูแบบว่า คืออยากรู้อะไรก็ให้ดูอ่ะเนี่ย ให้ดูแล้วเนี่ย ก็อยากรู้ ก็ดูเอาเองนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แค่ให้รีวิวแบบว่าเด็กๆพอเล่นได้ เด็กๆที่เล่นไม่เป็นพอเล่นได้อะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ย skill มันเป็นอย่างนี้ว่ะเท่ว่ะเอ้ย skill มันเป็นอย่างงู้นน่าใช้จังเลยอะไรเงี้ย ผมรีวิวแบบนั้นมากกว่าที่แบบมาลงรายละเอียด detail อะไรไม่รู้น่าปวดหัวนะ ไม่ลงอะแล้วก็รีวิวอย่างนี้แหละ แค่ให้ดู skill กับ damage ก็พอละ ลงรายละเอียดเยอะแยะมันปวดหัว บอกแล้วเล่นเกมให้สนุกนะ อย่าเครียดกับมัน <laughs> บอกทุกคลิปนะว่าคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะแยะ อ่ะเรามาดูดิ skill ที่2มันจะไปยังไงต่อ 5,000 นะครับ skill ที่2นะครับ จะอยู่ที่ขั้นที่อัปเกรด3นะครับ เป็น จากเส้นตรงเป็นทรงกรวยแทนนะครับ ก็จะปล่อย เหมือน กังหัน น้ำเอ้ยไม่ใช่ นี่อันนี้คือกระบวนท่าผ่าวาลีนะครับ อันนี้ไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้ก็หลุดไหมไม่หลุดเนาะโอเค ต่อไป เดี๋ยวอัพตัวนี้ก่อน เดี๋ยวอัพตรงนี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันหลุดนะ วางได้ทั้งหมด3ตัวนะก็เราก็วางไปก่อน กันตัวหลุดออกมาวางให้หมด รีวิวแบบโคตรไทยบ้านอ่ะ เดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวจะรีวิวเป็น ตัวอีก2ตัวที่เหลือนะครับในอัปเดตใหม่นะ อัปเดตใหม่นี้มีตัวละครมา3ตัวนะครับผมใครที่โชคดีได้เรนโงคุก็ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย นะ แบบนี้มันน่าจะมีคูณ2คูณ3เท่าไหร่เนาะมันช้าเหลือเกิน โอเคหมด มาเรามาดูกันต่อ ชื่อเวล4อัปเกรด4 damage ประมาณนี้นะครับ อัปเกรด5ขั้น6นี่ก็จะเปลี่ยนเป็น Missing Universe นะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ขออภัยยิ่งโง่อังกฤษอยู่ ได้ยินเสียงเพลงกันไหมได้ยินเนาะ ขั้นต่อไปได้เลยครับเป็น ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ คือวงอันนี้มันหนักกว้าง แต่วงที่มันตีมอนเนี่ยได้แค่ไม่กี่ตัวครับสูงสุดประมาณแค่5ตัวนะ แต่ damage เป็น damage เผานะ ดูจากอันนี้ได้ อัพขั้นต่อไปเลยครับ ขั้นที่7นะก็ได้ damage ประมาณเท่านี้ ส่วนขั้นที่8ได้ skill ใหม่แล้วก็ damage ประมาณ 7,000 ดูกันเลย เป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็เป็นระเบิดมั้ง เราให้มันตีตัวสุดท้ายดีกว่า นี่ ได้อยู่นะได้อยู่ เอาตัวที่แข็งแกร่งก่อน แม่งบอสหลุดไปข้างนอก ไม่งั้นบอสหลุดเป็นทรงหาพี่ทรง อัพขั้นต่อไปเลย ขั้นต่อไป 12,000 นะครับผมได้เป็น อะไรสักอย่างนะอะไรฟอร์มเลยแหละ นินฟอร์ม <laughs> ไหวไหมข้างหลัง อ่ะรอกันต่อนะเพราะว่าเมื่อกี้ต้องไปกันข้างหลังด้วย <laughs> ก็ damage ก็ไม่ถือว่าแย่นะเพราะว่าอันนี้มัน stat ยังไม่ค่อยดีครับ stat มันแค่ A นะครับ ก็แล้วก็ buff ก็ยังไม่ดีด้วย buff แค่ตีไวเฉยๆถ้าใครต้องการ ปั้นมันเล่นหรือว่าต้องคือเรียกว่าไงคือชอบตัวละครนี้ก็ต้องปั้นให้มันสุดนะครับมันก็แรงอยู่นะครับโอเคเราดูขั้นต่อไปเลย ปึ๊บ โอ้วงใหญ่ทีนี้วงใหญ่ วงใหญ่นะวงใหญ่ วงใหญ่อยู่นะ ซึ่งผมลืมบอกไปนะ การที่จะได้ตัวนี้มาก็คือเราต้องเล่น raid นะ ก็อันนี้ลงไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันนะไปเล่น raid act ที่ 4 นะครับ ใช้ซากุระในการล้าง buff stun ของตัวแมงมุม นะครับ โอกาส 1% ที่จะออกเรนโงคุเนาะใช้นี่ก็มีโอกาสออกนะครับผม ส่วนของ EVO มันเนี่ยใช้ในส่วนของผ้าคลุมเนาะ ผ้าคลุมนี่ก็ต้องใช้ใยแมงมุมเนี่ย600 ชิ้นเพื่อที่จะไปแลกมันนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกหินสีแหละอันนี้ นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ขั้นสุดท้ายแล้วครับ damage ก็อยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับผม ถ้า buff ดีแล้วก็ stat ดี น่าจะประมาณราวๆ 15,000ได้มั้งก็ถือว่าดีเพราะว่ามันเป็น damage เผาด้วย นะครับ ไม่ใช่ว่าจบแค่10,000แต่ว่า10,000นิดๆอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมี damage เผาด้วยก็เผาไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ เล่นคู่กับโอบิโตะนะครับ จะเผาได้แรงมากนะครับ เห็นมีคนบอกมาเนาะ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ วางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับ อ่ะ เราเอามาวางเลย ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเรนโงคุเนาะ ใครจะเรียกยังไงก็แล้วแต่นะครับเรนโงคุเรนโกคุก็เรียกได้หมดนะครับเรียกได้หมด เพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงกันนะ <laughs> ก็ไม่ทราบเหมือนกันนั่นเอง มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วน นี่อันนี้มันจะมาตอนอัปเกรด11นะครับ เผาเพิ่มขึ้น 50% จาก 30 นะ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องแต่อันนี้ต้องเป็นอัปเกรด11นะ เพราะว่าเหมือนว่าอันนี้ยังไม่ถึงใช่ป่ะ อันนี้แค่เห็นป่ะของพี่อัปเกรดขั้น10มันต้องการ11พออัปเกรดถึงปุ๊บมันถึงจะเปิดนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูเนาะ มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้ามี buff อีกก็ เนี่ยมันก็ตัวดีๆตัวนึงนั่นแหละครับลองมาใช้ดูนะครับ ก็ของพี่ก็มารีวิวท่าทางการโจมตีการ อะไรอย่างนี้ให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับ ให้เห็นภาพเผื่อคนแบบยังไม่ได้แล้วแบบว่าเอ้ยจะไป เล่นหาดีไหม จะไปลงหามันดีไหมตัวมันเป็นตีเป็นยังไง Full AOE หรือเปล่า หรือเป็น Second AOE หรือเป็นตัว V หรือเป็นเส้นตรงอะไรอย่างนี้ก็นี่ครับมาให้ดูแล้วนะ buff ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไปแปลกันเอาเองนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเรนโงคุ เดี๋ยวตัวต่อไปเจอกันคลิปหน้าครับ น่าจะเป็นในส่วนของอุซุยเนาะเทนเย็นเทนเย็นโอเค ไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีบ๊ายบาย